วิกฤตข้าวไทย ภาษีทรัมป์ซ้ำเติมเข้ามาอีก หลังจากที่มีการเจรจาและดีลล่าสุดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาษีนำเข้าสหรัฐสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยนะครับ จะแลกด้วยอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยส่งออกข้าวไปขายที่ไหนมากที่สุด และเป็นข้าวประเภทไหนนะครับ อันดับหนึ่งที่ไทยส่งออกไปมากที่สุดนะครับ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่เราส่งออกข้าวไปขายมากที่สุดนะครับ เป็นจำนวนถึง หนึ่งจุดสามสาม ล้านตัน อันดับสอง อิรัก หนึ่ง ล้านตัน อิรักนี้ก็นำเข้าข้าวเราเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับสอง อเมริกา แปดแสน ตัน และข้าวที่ส่งขายทั่วโลกมากที่สุด อันดับหนึ่งคือข้าวขาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมะลิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้าวนึ่ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ และข้าวหอน อ่า ข้าวหอม เก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นข้าวหอมปทุมนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันบ้างนะครับ ขณะนี้ราคาข้าวขาวนะครับ โดยเฉพาะข้าวขาว ตกลงไปต่ำสุดในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับ ซึ่งไม่เคยตกรุนแรงขนาดนี้มาก่อน ส่วนข้าวหอมมะลินั้นราคายังถือว่ายังพอแข่งขันได้นะครับ แล้วก็ยืนอยู่ในตลาดโลกได้ เนื่องจากข้าวหอมมะลิจะไม่มีข้าวที่มาเป็นคู่แข่งกับหอมมะลิโดยตรงนะครับ เนื่องจากข้าวหอมมะลิเราขายในตลาดชั้นกลางและตลาดชั้นบนนะครับ มันผู้บริโภคที่มีค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องคุณภาพ ก็ยังที่จะจ่ายราคาได้นะครับ ก็เห็นจะมีข้าวบาสมาติ ซึ่งเป็นของอินเดียและปากีสถานนะครับ เป็นข้าวที่มีลักษณะยาวเรียว จะเม็ดยาวเล็กเรียวกว่าข้าวหอมมะลิ เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาเองนะครับ มีลักษณะหุงแล้วร่วนขึ้นหม้อ ส่วนใหญ่จะนิยมบริโภคในประเทศที่เป็นตะวันออกกลาง อินเดีย ปากีสถาน แล้วก็เอเชียใต้บางประเทศนะครับ ถ้าเราเคยไปกินร้านพวกข้าวหมกไก่ร้านอาหารมุสลิมนะครับ จะบางร้านก็จะใช้ข้าวบาสมาติมาทำเมนูพวกนี้นะครับ พวกข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อนะครับ ลักษณะเขาก็จะร่วนแล้วก็เม็ดยาว ดังนั้นตลาดของข้าวบาสมาติของอินเดียและปากีสถานจะเป็นคนละตลาดกับข้าวหอมมะลิของเรานะครับ แต่ในเรื่องของราคาก็อาจจะต้องเผชิญกับแรงกดดันในภาวะเศรษฐกิจโลก แล้วก็ เพดานภาษีของทรัมป์แต่ว่าจะไม่กระทบรุนแรงเหมือน ข้าวขาว ทีนี้เราก็จะกลับมาดู ที่เรื่องของภาษีทรัมป์อีกทีนะครับ ว่า ต่อไปนี้หลังจากทรัมป์ประกาศภาษี เรียบร้อยแล้วเนี่ย ประเทศผู้ส่งออกข้าวไปสหรัฐประเทศใดที่จะได้เปรียบเสียเปรียบกว่ากันนะครับมาที่จีนก่อนจีน โดนภาษีไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินค้าทุกชนิดรวมข้าวด้วยอินเดียก็เหมือนกันนะครับโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไทย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูกันเรื่องภาษีแล้วเนี่ย ภาษีอย่างเดียวนะ จีนจะเสียเปรียบที่สุดแต่ว่าจีนเขาส่งข้าวไปสหรัฐน้อยนะครับ ไม่เยอะถือว่าไม่เยอะนะครับหลักหมื่นตันก็ถือว่า ไม่มีผลกระทบมากนักนะครับแต่อย่าลืมว่า จริงๆแล้ว สหรัฐประกาศเก็บภาษีจีนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสินทุกชนิดสินค้าแต่ตอนนี้มีการเลื่อนผ่อนปลนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเพื่อจะเจรจาทางด้านการเมืองทางด้าน อะไรก็แล้วแต่ในหลายๆหลายๆอย่าง ตอนนี้ก็เก็บภาษีไปก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ายังไม่มีผลกระทบอะไรกับจีนมากนักแต่ถึงแม้จะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จีนก็ไม่ไม่สนใจหรอกครับเพราะว่าส่งข้าวไปขายอเมริกาน้อยมากนะครับอาจจะส่งไปขายที่อื่นแทน อันนี้ถือว่าไม่มีผลกระทบเรื่องภาษีเลยแล้วกันนะครับน้อยนะครับผลกระทบน้อยทีนี้มาดูอินเดียอินเดียโดนภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลกระทบของอินเดียก็ พอสมควรเพราะว่าอินเดียส่งข้าวไปอเมริกาอันดับสองรองจากไทยนะครับตอนนี้เสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ถ้าดีล ที่เคยคุยกับอินเดียแล้วอเมริกาผ่อนปลนให้ถึง ยี่สิบเจ็ด ถ้าตกลงกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องดีลอะไรก็แล้วแต่นะครับน่าจะเป็นข้อเสนอที่ว่า อเมริกาไม่พอใจที่อินเดียหันไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับ อเมริกาก็เลยขู่ว่าจะ เก็บภาษีอินเดียที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่ตอนนี้เก็บไปก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยังคุยไม่รู้เรื่องวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้อเมริกาก็จะเก็บภาษีอินเดียเต็มๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลกระทบ รุนแรงแน่นอนนะครับ ทำให้ อินเดียนั้นต้องไปมองตลาดที่อื่นแทนนะครับอาจจะอาจจะไม่เอาข้าวเอาข้าวมาขายในอเมริกาหรือส่งมาขายน้อยมากเพราะว่าคงแข่งขันราคาไม่ได้นะครับถึงแม้อินเดียจะราคาถูกก็จริงแต่ว่าถ้าเจอภาษีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ยังไงก็สู้ราคาของคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะไทย นะครับมาดูทางด้านของประเทศเราบ้างนะครับบ้านเราเนี่ย จะได้เปรียบ ภาษีกับชาวบ้านเขาอยู่นิดหน่อยนะครับถ้ามองเรื่องภาษีอย่างเดียว นะครับ แต่ในเรื่องของต้นทุนการผลิตเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้เลยสู้จีนไม่ได้สู้อินเดียสู้เวียดนามไม่ได้นะครับแม้แต่เวียดนามเราก็สู้ต้นทุนการผลิตเขาไม่ได้ ตอนนี้ชาวนาของบ้านเราของประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเผชิญกับต้นทุนที่สูง นะครับสวนกับราคาข้าวที่ขายได้ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางด้านค่าแรงค่าวัตถุดิบค่าปุ๋ย ค่ายาค่าแมลงค่ายาค่าหญ้านะครับ พวกนี้ราคาสูงหมดเลยแต่สวนทางกับราคาข้าวที่ตกต่ำทุกวันนี้ทำให้ คิดว่าในระยะสั้นระยะกลางเนี่ยไทยจะฟื้นตัวในเรื่องของ การแข่งขัน หรือเรื่องราคาได้ยากโดยเฉพาะในข้าวขาวนะครับ แต่สาเหตุเบื้องต้นหลักๆเลยนะครับสาเหตุอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้ข้าวตกต่ำ ในรอบสิบเจ็ดปีเนี้ยโดยเฉพาะข้าวขาวนะครับเนื่องจากว่าอินเดียเมื่อก่อนเนี่ยเคยประกาศ งดการส่งออกข้าวขาวไปทั่วโลก แต่ตอนนี้ ได้กลับมาส่งออกอีกครั้งหนึ่งทำให้กดดันราคาข้าวโลกเนี่ยตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอินเดีย และเวียดนามสต็อกข้าวเนี่ยมหาศาลมากดังนั้น อินเดียและเวียดนามซึ่งเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ของโลกเนี่ย ต้องเร่งระบายข้าวสต็อก เก่าที่ที่ เยอะ ที่มหาศาลเนี่ยออกมาให้ได้มากได้เร็วที่สุดเพราะว่าฤดูการเก็บเกี่ยวใหม่ก็กำลัง เก็บเกี่ยวอยู่ข้าวเก่าก็ยังเยอะข้าวใหม่ก็ออกมาเยอะต้นทุนก็ต่ำกว่าเราดังนั้น ราคาข้าวจึง ตกต่ำลงมาเรื่อยๆและมีโอกาสที่จะดิ่งไปกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้องพวกเรา ชาวนาไทยจะอยู่กันได้ยังไง ต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง ใครมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมคิดออกตอนนี้นะนะตอนนี้ คือเราต้องพยายามลดต้นทุนการปลูกข้าวต่อไร่ให้มากที่สุด แล้วก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากที่สุด นะครับมันอาจจะดูฟังเป็น สิ่งที่สวนทางกันนะครับแต่ต้อง พยายามทำให้ได้ไม่งั้นเราจะแข่งขันราคากับ ประเทศอื่นไม่ได้เลยนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ